สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของฉันอีกครั้ง และว้าวฉันแทบไม่อยากเชื่อเลยว่าจะพูดประโยคนี้ ยินดีต้อนรับสู่ปี สองพันยี่สิบหก ถ้าคุณเคยอยู่ที่นี่มาก่อนคุณก็คงรู้จักบรรยากาศของที่นี่ดีอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณเพิ่งเข้ามา สวัสดีค่ะ ฉันดีใจมากที่คุณคลิกมาดูวิดีโอนี้ ขอบคุณจริงๆ ไม่ว่าคุณจะดูคลิปนี้ในวันที่ฉันปล่อยหรือดูย้อนหลัง ฉันซาบซึ้งใจมากว่าที่คุณคิด ก่อนอื่นเลย มันบ้าบอแค่ไหนที่ตอนนี้มันปี สองพันยี่สิบหก แล้ว ฉันรู้สึกเหมือนพริบตาเดียวก็มาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกเหมือนปี สองพันยี่สิบ เพิ่งผ่านไปไม่นานและตอนนี้เราก็เข้าสู่ครึ่งหลังของทศวรรษนี้กันแล้ว ถ้าคุณเป็นเหมือนฉันช่วงเวลานี้ของปีมักจะเต็มไปด้วยทั้งความตื่นเต้น การทบทวนตัวเองและความรู้สึกอยากเริ่มต้นใหม่ แล้วเรามาคุยกันเรื่องนั้นกันเถอะ วิดีโอนี้อาจจะแตกต่างไปจากเดิมนิดหน่อย ฉันจะไม่เริ่มด้วยบทเรียนวล็อกหรือ challenge อะไรทั้งนั้น แต่นี่จะเป็นเหมือนการเช็คอินกับคุณกับตัวฉันเองกับช่องนี้เลยก็ว่าได้ฉันมีหลายอย่างที่อยากแบ่งปันเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ชีวิตที่ผ่านมาและสิ่งที่คุณสามารถคาดหวังจากฉันในปี สองพันยี่สิบหก ดังนั้นหยิบเครื่องดื่มสักแก้ว นั่งให้สบายแล้วมาคุยกันเลย เอาเรามาพูดถึงสิ่งที่ชัดเจนก่อนฉันรู้ว่าฉันหายไปนาน เอาจริงเอาจริงคือมากกว่านาน แต่ฟังฉันหน่อยชีวิตมันเกิดขึ้นจริงๆ มีหลายอย่างที่ต้องจัดการฉันต้องถอยออกมาทบทวนตัวเองโฟกัสกับบางอย่างในโลกออฟไลน์และแค่ หายใจมันไม่ใช่การตัดสินใจที่ง่ายเลยที่จะกดปุ่มพัก แต่ฉันก็จำเป็นต้องทำและตอนนี้ที่ฉันกลับมาฉันรู้สึกสอดคล้องกับตัวเองมากขึ้น โฟกัสมากขึ้นและพร้อมที่จะเทใจลงในพื้นที่ตรงนี้อีกครั้ง บทเรียนที่ใหญ่ที่สุดที่ฉันได้เรียนรู้ในปีที่ผ่านมา คือการเติบโตไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขหรือความสำเร็จเสมอไป บางทีมันคือการมีขอบเขต คือการกล้าพูดว่า ไม่ คือการพักผ่อน คือการคุยกับตัวเองแบบตรงไปตรงมา ซึ่งฉันทำแบบนั้นมาเยอะเลย แต่ตอนนี้ฉันกลับมาไม่ใช่แค่มาโพสต์แต่จะสร้างอย่างมีเจตนา แล้วมันหมายความว่ายังไง มันหมายถึงเนื้อหาที่มีความหมายมากขึ้น ความสม่ำเสมอมากขึ้นการแสดงตัวในทุกๆด้านของตัวฉัน ทั้งด้านดีด้านยุ่งเหยิง และด้านที่ยังอยู่ระหว่างทางฉันไม่สัญญาว่าจะสมบูรณ์แบบ แต่ฉันสัญญาว่าจะซื่อสัตย์สร้างสรรค์และตั้งใจไม่ว่าคุณจะติดตามฉันมาตั้งแต่วันแรก หรือเพิ่งมาเจอวิดีโอนี้ฉันอยากให้ที่นี่เป็นพื้นที่ที่เราจะเติบโตไปด้วยกัน พูดถึงอินเทอร์เน็ตกันหน่อย มีอะไรเปลี่ยนไปเยอะมากใช่ไหมคะ เครื่องมือใหม่มือใหม่แพลตฟอร์มใหม่เทรนด์ใหม่มันพัฒนาเร็วมากแต่ก็นั่นแหละที่ทำให้มันสนุกใช่ไหม ฉันมีหลายโปรเจกต์ที่กำลังวางแผนอยู่ มีซีรีส์ใหม่ๆบางอย่างอาจจะมีการร่วมมือกับคนอื่นๆ และใช่ค่ะเราอาจจะลองใช้เทคโนโลยีใหม่ๆด้วยก็แหม ปี สองพันยี่สิบหก แล้วนี่นะทำไมจะไม่ได้ล่ะ แล้วสำหรับใครที่สงสัยใช่ค่ะฉันยังอ่านคอมเมนต์อยู่ใช่ฉันเห็นข้อความของพวกคุณและใช่การสนับสนุนของคุณยังคงมีความหมายกับฉันมาก ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคำว่า สู้ๆนะ ฉันไม่เคยมองข้ามเลย พวกคุณคือเหตุผลที่ฉันสามารถทำสิ่งนี้ได้ และฉันไม่เคยมองข้ามความสำคัญของสิ่งนั้นเลย ดังนั้น นี่คือพลังใหม่การกลับมาการสร้างด้วยหัวใจและการเป็นตัวของตัวเอง แม้ในวันที่มันยากถ้าคุณพร้อมจะร่วมเดินทางไปด้วยกัน กดไลค์กดติดตามและเปิดแจ้งเตือนไว้เลยจะได้ไม่พลาดสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะมาฉันตื่นเต้นมากที่ได้กลับมาและอดใจไม่ไหวที่จะแบ่งปันทุกสิ่งที่ฉันตั้งใจ